น้ำไหลกับน้ำตกไม่เหมือนกันเหรอคะมาดาม แน่นอนค่ะ ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงคำว่าน้ำไหลนะคะก็คือการไหลของกระแสน้ำนะคะ ความแรงของกระแสน้ำเนี่ยไม่ได้แรงมากนะคะ น้ำไหลตกมาเป็นสายเป็นแผ่นของสายน้ำเป็นลักษณะของน้ำที่ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ เพราะแผ่นน้ำหรือสายน้ำที่ตกลงมาเนี่ยค่อยๆตกลงมานะ คนจีนก็จะถือว่าการเดินของกระแสน้ำเนี่ยก็คือคำว่าจุ้ยก็คือน้ำนะคะ ซึ่งในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยหมายถึงทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำต้องไหลลงมาเป็นสาย แต่คำว่าน้ำตกก็คือกระแสน้ำที่รุนแรงนะคะ น้ำค่อนข้างแรง น้ำจะตกลงมาแล้วแตกกระเซ็นออกหรือแตกกระจายออก นั่นหมายความว่าทรัพย์ของคุณแตกกระจายออก การที่เรามีน้ำตกที่บ้านหมายถึงเราลงทุนเป็นทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ แต่ผลกำไรที่เราได้มากลายเป็นเบี้ยหัวแตก เหมือนน้ำที่แตกกระจายออกนะคะ แตกกระเซ็นออกก็คือได้มาแบบทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำไหลมันก็จะไหลออกมาเป็นสายเป็นสายนั่นหมายความว่าคุณลงทุนเป็นเงินก้อนใหญ่ และคุณก็ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นลูกศิษย์เห็นความต่างแล้วหรือยังคะว่าน้ำไหลกับน้ำตกไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงค่ะ